อายุ8 ปี
8 ปี 5-6 เดือนนะ
8 ปีกว่าๆ เป็นไงบ้างที่ดูมาทุกๆสวน
ถ้าแปลงนี้ผมก็จะมีความกังวลเรื่องหน้าฝนตอนความชื้นมันสูง
ครับ
เพราะว่าเราเป็นแปลงที่ติดกัน
ครับ ครับ
นะครับ มันระยะ
ว่า5 ไอ้10
ว่า
เมตร 5 วา
10 เมตร
50 เมตร
คุณ10 เมตรเลย
10 เมตร
ครับ
แต่มันพุ่มมันโตอย่างนี้
พวกมันโตชนกัน
ชนกัน
ครับ
เท่าที่ดูว่าระบบใบ มันหนามันทึบไปไหมหรือว่าประมาณนี้นี่โอเค
ใบมันทึบอะไร
เรียนตามให้ทราบจริงๆว่ามันลึกไป
ครับ
เพราะว่าอาจจะเข้าใจเรื่องอยู่ทำงานคนเดียวมันจะไม่ทันเข้าใจผมเข้าใจอยู่แต่ถ้าช่วงไหนสามารถจ้างได้พี่ในการชุดใบแรกปึ้งปึ้งทีเดียวไงมัน
ใช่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 
ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าอยากจ้างผมก็อยากจ้าง
จบ ก็น่าจะได้ แต่เขาไม่มีใครทำ
แต่คนทำ
คนทำยากคนงานหายากเนาะ
ยาก
อย่างก็เป็นผมว่าไอ้ข้างล่างนี่ผมจะเอาออกค่อนข้างจะเกือบหมดเลย
ใช่ใช่
ครับ
เนี่ย
ครับ
แต่ข้างบนเขาค่อยๆนั่นไปก็ได้แต่ข้างล่างอ่ะ
ผมจ้างเขาไปแต่งกิ่ง10,000 กว่า
สุดแล้ว
ผมต้องมาทำเองอีกรอบหนึ่งทำมากกว่าของไอ้ที่เขาจ้างมาแล้วไป
แต่เองหมด
เลย
อีกอ่ะ
เข้าใจ
ยากแล้วก็ยังต้องมาทำเองไม่ได้งานมันออกมาไม่คุ้มออกมาไม่คุ้มทุกคนทำ
อย่างแล้วไม่ได้งาน ไม่ได้งาน ครับ
คนเราทำเองปุ๊บพอมาจ้างคนอื่นมาทำเนี่ยมันลำบากใจเหมือนกัน
ใช่ใช่
เราจะไปจู้จี้จุกจิกมากเกินไปก็ไม่ดี
ครับ
ถามว่า
จ่ายต่างเสร็จแล้วก็มาทำเอง นี่ที่ผมไหว้มันดึงกิ่งให้มันดึงยอดนะให้มันดึงยอดอย่าขึ้นอย่าพุ่งให้ขึ้นยอดก่อน แต่ผมก็รู้นั่นแหละว่ามันไอ้กิ่งมันเยอะกิ่งมันแน่นนะผมก็รู้ แต่ถ้าทำคนเดียวเอาไปไม่ทำได้เลย
เกียรติให้ภาพผมดูใครแล้วผมยังว่ากิ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่มันทับกันเนี่ยพี่ก็ต้องเลือกเนาะเนี่ยมันทับกันเนี่ยหลักการแต่งกิ่งของผมนี่ง่ายมากเลย ทำยังไงก็ได้แต่งให้ทุกชั้นใบโดนแสงนี่ให้หลักการง่ายๆเลยเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยโดนหนึ่งสองเนี่ยมี3ชั้นซอยใส่กันนะพี่ก็เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาชั้นไหนไว้ละอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยผมก็ไม่เอาอยู่ละเนี่ยเอาไปละ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าใช่ อ่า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 
นะครับเนี่ยต้องเปิดพวกเนี้ยก็ต้องเปิดไป
เปิดแสงย้ายมันทับซ้อนกัน
เนี่ยไปครับผมเนี่ยอันนี้เปิดไปอันนี้เปิดไปอันนี้เปิดไปแค่นั้นเองคือทุกชั้นใบต้องโดนแสงหลักการมีแค่นี้จริงๆไม่ได้แบบต้องยาวเท่านั้นเซนติเมตรเท่านี้
โอเคโอเคโอเค อ่า
ครับ
ใช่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 
หลัก
โอเคโอเคโอเคหลักการนี้ถือว่าโอเคเพราะว่า ผมก็พอเข้าใจว่าถ้ามันเกิดทับซ้อนกันปุ๊บเนี่ยมัน
แมงมันก็หลบเข้าไปได้ก่อนอื่นนะแมงพวกแมงพวกไอ้อะไรพอยามัน
พ่นยามันก็ไม่ค่อยโดนมัน
ฉีดประจำนะ มันซุกมันซ่อนนะ
อ่า
พอ เสียงยาปู้นี่มันจะหลบแล้ว
มันหลบแล้วมันมีที่หลบ
หนอนนะหนอนมันจะหย่อนตัวลงปูดปูดปูดเลย
หนีเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ศัตรูพืชมันก็ฉลาดขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ใช่ครับมันฉลาด
ฉลาด
คือก็มันต้องเริ่มตั้งแต่การตัดแต่งกิ่งตั้งแต่
อ่า
นั่นแหละ
ตอนนู้นแล้ว
ใช่ใช่
ถ้ามีคนงานที่ว่าเขาจ้างแต่งกิ่งได้ลุยทีเดียวเลยไง
นั่นโอเค
มันก็จบง่าย
อ่า
แต่มันไม่ค่อยมีที่แถวนี้
ครับผมทีนี้ด้วยว่าที่พอพุ่มมันชนกันใบเราเยอะความชื้นมันสูง
ใช่
มันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรา ในอนาคต
อากาศมันถ่ายเทมันก็ได้
อากาศมันไม่โฟลมมันไม่โฟ
ใช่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 
ผมต้องการแดดส่องถึงดินถ้าแดดส่องดินเมื่อไหร่นะเรื่องของเชื้อราพี่จะง่ายเลยอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้าแล้วต้นมันจะพิ้วมันตอบสนองได้ดีหมายถึงว่าพวกแมงก็จะหายไปออโต้ด้วยนะ ทีเนี้ยถ้าแมงเราเยอะเพราะว่ามัน ใบมันทับกัน <laughs> มันสางกัน
ระบบธรรมชาติมันบำบัดของมันเอง
มันซุกมันซ่อนอยู่ได้
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเน้นเรื่องของการจัดการตรงนี้นิดหนึ่งเรื่องแต่งกิ่งนะครับส่วนเรื่องของไอเนี้ยที่พี่เอาใบที่ว่ายังอยู่ในโคนอันนี้ถือว่าดีนะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมครับพี่ปกติ
ผมใช้อินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมีเป็นหลักอ๋อสูตรก็ต่างๆนานากันไปแล้วแต่ช่วงเนาะและอินทรีย์เพียวๆเคยซื้อมาเติมบ้างไหมครับ
เติมแต่ว่าห่างหน่อย
ห่างหน่อยใช่ไหมปีละครั้งหนึ่งปีสองครั้งอะไรประมาณ
ไม่จำใส่จำพวกไอ้พวกฮิวมิกพวกไอ้ เอามาสมกับปุ๋ยแล้วก็หว่าน
อ๋อได้ไม่มีปัญหาครับผมก็ถือว่ารักษาอินทรีย์วัตถุในดินได้อยู่นะครับ คือพื้นดินอ่ะของพี่อ่ะดีนะไม่ได้เลวร้ายอะไรถือว่าดีเลยแหละครับผม
ถ้ามันเป็นเคมีมากผมว่าดินมันจะด้านไหม
ครับใช่ครับแต่ผมกลัวเรื่องของหน้าดินแข็ง
ครับใช่หน้าดินแข็ง
หน้าดินแข็งแค่นั้นพี่ก็จะต้องมีเรื่องของฮิวมิกอินทรีย์ให้เยอะแล้วก็อินทรีย์วัตถุตระกูลฮิวมิกทั้งจะเป็นน้ำจะเป็นผงอะไรอ่ะก็เอามาฉีดได้ให้ได้ไม่ให้เยอะขึ้นกว่านี้นิดนึง
อินทรีย์ เยอะ
เคมีใช้น้อยแต่ว่าผมใช้ไอ้
อินทรีย์เคมี
พวก อินทรีย์เคมี
ดีครับตัวนี้ก็ถือว่า
5-6 เดือนใช้มาตลอดเลย
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าว่าใส่อินทรีย์ พอผู้อยู่
ตอนนี้แต่จริงมันก็ได้แต่เราไม่อ่านเราไม่กล้า
เป็นไงบ้างถ้าดูสภาพแล้วว่าถ้าใช้อินทรีย์
ไม่มีความมั่นใจ มันไม่มีความมั่นใจกับที่เรารู้
แต่มันไม่เคยใช้
อ๋อไม่เคยใช้อินทรีย์เดี่ยว
มัน น้อยใช้น้อยอินทรีย์เดียวใช้น้อย
ถ้าใช้ก็เอาไปผสมกับไอ้เคมี
ก็ถือว่าได้ใช้แล้วก็โอเคแล้วงั้นก็นึกถือว่าได้ใส่แล้วไงก็โอเคไม่มีปัญหาครับผมขอให้ได้มีใส่บ้างเถอะ
นั่นแหละผม
ช่วยย่อยแล้วก็
ดึงรากด้วย
ดึงรากด้วยแล้วก็ป้องกันโรคทางดินได้ด้วยตรงนี้ถือว่าดี
ไอ้
ครับผม
ดอกมันน่ะดอกมันถ้าเราเอาใส่เนี่ยมันจะเป็นดินหมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเราดอก
มันย่อยอ่ะ
จะย่อย
ครับมันจะย่อย
ลูกเลิกลูกไอ้เล็กๆที่มันตกเนี่ยมันย่อยกลายเป็นอินทรีย์วัตถุไปเลยช่วยเรื่องคาร์โบไฮเดรตครับผม
จะย่อยเลย
ดึงรากดึงอะไรเก่ง
จริงๆแล้วตารางการใส่ปุ๋ยนี้ประมาณกี่เดือน จะใส่สักรอบเนี่ยมันพอมี
คือปกติแล้วอ่ะ ผมไม่อาจจะบอกได้ว่าเดือนละครั้งแต่สมมุติว่าเราใส่1โลใช่ไหมครับพี่ใส่1ครั้ง1โลแล้วก็อีก30วันคือเดือนหน้ามาใส่แต่ว่าด้วยว่าตัวปุ๋ยอ่ะ
ครับ ครับ
เขาอ่ะจะมีการระเหิด
ครับ
และการละลาย leaching อ่ะสูงการสูญเสียคือครึ่งหนึ่ง
ครับ อ่า
1โลอ่ะได้กินจริงๆนะ
ครับ
3ขีด4ขีดแค่นั้นอ่ะ
โอ้มันระเหยเนาะ
พี่ใช้น้อย แต่ใช้บ่อยดีกว่าเช่นพี่ต้องการ1โลใน1เดือนพี่มาแบ่งใส่2ครั้งก็ได้ทุก15วันทีละครึ่งโลได้กินดีกว่านะ
ใช้บ่อยดีกว่า
ของผมใส่รอบใบหนึ่งผมก็ใส่ไป
ก็ดีครับผมประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
ก็ได้แต่ถ้าสมมติเราใช้น้อยใช้บ่อยดีที่สุด
เข้าใจผมเข้าใจพอเกิดว่าถ้าว่ากิโลหนึ่งใช้ได้3 ขีดนี่ถือว่าอันนั้นระยะเดือนหนึ่งมันความระเหยออกสูญเสียเยอะกว่า แต่ถ้าเรา15 วันเราใส่มันจะได้เยอะกว่า
หรือหาร3ก็ได้ครั้งละ3ขีด3ครั้งก็9ขีดกว่าก็โอเคแล้วพี่เนี่ยมันจะได้กินเยอะกว่านี่คือผมชอบใช้ระบบนี้มากกว่าแต่ก็ต้องดูหน้างานการจัดการด้วยบางทีไม่ว่างไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันงานมันเยอะไงก็ต้องตูมเดียวก็รู้เรื่องกันแต่ว่าถ้าสมมติทำได้อย่างที่บอกใช้น้อยแต่ใช้บ่อย
ใช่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  ครับ
นะครับมันจะได้ดีกว่าครับผมเนาะ เรื่องอินทรีย์วัตถุพี่เขาเติมกับ เคมีเลยพี่เอามาเบาเคมีทำเองแล้วก็ใส่ เองได้เลยก็ถือว่าโอเคถือว่าได้ใส่ละ
ผสมกับไอ้พวกจำพวกฮิมิกพวก
ทีเดียวไปเลยเขาไม่ได้แยกใส่ครับผมก็เพราะว่าเขาพี่เขามีคนเดียวทำงานคนเดียวก็ต้อง
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เข้าใจเรื่องการจัดการของเขาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
คือออกแบบยังไงก็ได้ให้เราทำงานง่ายที่สุดอะเนาะแต่ว่าได้ประสิทธิภาพที่
ครับ ครับ
คงเดิม นะครับ
นี่ถ้าใบไม่แก่อยู่เลยนี่ ใบไม่ขาวซี่ตาใบไม่ขาวซี่อยู่เลยนี่
พวกนี้ชี้ทนเดียวพวกนู้นชี้สามคนน่ะลงไปนู่นก็
ไม่ใช่ไอ้เพลียเลยแดงงูมุมตรงมันลงมุมนู่นแล้วชีดกว่านี้คนนึง
อ๋อ จริงๆแล้วตรงนี้ background อย่างดีเลย ครับ <laughs> นี่แหละ
อากาศดีเลย
ครับผมว่า ให้พี่สมเกียรติเอาไอ้ ดินมาถมปรับให้มันเสมอแล้ว ถ้าปูหญ้าได้กางเต็นท์นอนได้เลยเนี่ย
เนอะ
เกษตรเชิงท่องเที่ยวไปเลย
ท่องเที่ยวใช่ใช่
<laughs> ใช่ บรรยากาศมันดีมีคลองมีภูเขา ติดถนน ทำเลมันให้
ทำเงินให้เลยนะ
น้องๆเขามาจากกรุงเทพก็มาปุ๊บก็มาชอบธรรมชาติ
เหรอ
ก็มาชอบมาเห็นปุ๊บก็บอกว่า ทีนี้มันยังไงเมื่อก่อนดินมัน ปลูกยางพาราเมื่อก่อนอ่ะ ทีนี้มันพื้นมันไม่เสมอไม่ได้ปรับอะไรปล่อยตามธรรมชาติทีนี้มันยุบลงมัน
ครับ
ยุบตัวของมันเองแต่ละจุดบางทีมันเป็นจุดที่ขุดตอยางขึ้นมา
โอ้ย
ครับ
8 ปีนะพยายามนะ8 ปีนะ
เออ
ไอ้ธุรกิจเรียนนะเปลี่ยนตั้งเยอะ ผมทำนี่ผมทำแบบนี้ผมทำความคิดตัวเองอะ
ครับ
ที่ไอ้เขาไอ้ทำกระปุกเลยไม่มีที่อะมาผมทำอะ
ตอนนั้นยังไม่ตอนนี้ก็พัฒนามันสร้างกระปุกแล้ว แต่เมื่อก่อนมันไม่มี แล้วมันพัฒนาขึ้นมา
ไอ้ โซเชียลอะไรไม่ได้ดูอ่ะ
ครับ
แต่เป็นกระปุกนั้นผมก็ว่าผมดูของพี่แปลงใหญ่ตรงนู้นน่ะ ที่มัน บนปลวกมันมีปลวกอยู่เล็กๆอยู่ต้นมันโอ้โหเบ้อเร่อเลยต้นนั้น
ครับ
รากมันลอย
ครับหลักมันลอย
รากมันลอยแล้วก็เห็น พุ่มต้นเดียวโอ้โหเลยเบ้อเร่อเลย ฮัลโหล มานี่อยู่ในสวนนี่ อยู่ในสวนนี่
ไปถึงแล้ว
นี่มาเลย
โอ้เดี๋ยวตำรวจตัดนี่เด็กก็โยนเลยน้ำเลยต้องไปอย่าลืมแต่น้ำ